สวัสดีครับ มาเจอกัน รอบบ่ายนะครับ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ
ดูมาอีกดูไป
เราก็จะมาอัปเดตนะครับ ว่าทีมงานของ แม่บ้านนะครับ ทำความสะอาดไปถึงไหนแล้วนะครับ เราก็ขึ้นมาอยู่บนบ้านตู้นะครับ
ว่าเอาไว้ไหนฟ้าฟ้าไหนฟ้าเอา
ก็อันนี้ก็เป็นส่วนของเมื่อวานนะครับ เรามาดูของวันนี้นะครับ โอ้ยบ่พักบ่เนาะ
ยังไม่พัก
ยังไม่พักบ่
อยากสำเร็จ อยากสำเร็จ
ตรงนู้นก็สะอาดไปแล้วนะครับ ของวันนี้นะครับ หญ้าแทบไม่เหลือนะครับ เดี๋ยวเจ้าของบ้านมาก็โอ้ยบ้านข่อยเปลี่ยนไปนะ ประมาณนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็ จะเก็บนะครับเก็บไม้นะครับ ทำความสะอาดตรงนี้นะครับให้เรียบร้อยนะครับ
เตะซ้ายเตะขวากู
ไม่อยาก
โป๊ะ
โอ้เกลียด ก็จะทำเดียว ไม่จะดีนี่เราเกลียดนี่
ไม่รู้ว่าคุณแม่ ตกใจอะไรนะครับ เพราะว่าเห็นกบ
เกลียดที่โม่ เบาๆเด้อ
นี่ครับทีมงานนะครับ ทำความสะอาด หญ้าแทบไม่เหลือนะครับตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็ ผมไปตัดมาแล้วครับทางเข้านะครับตัดหญ้ามา จนมาถึง จนมาถึงนี่แหละครับ
ยาวนี่นี่ แล้วใช้ บ้องเล็กอันนี้เด้
โอ้ยไปเดียวแล้ว
วันนี้ก็
เอาไว้ในแผ่นนี่ได้ไหม
แดดร้อนนะครับ
เล็ก
ช่วงบ่ายสามนะครับ
ไว้นี่ละ
แดดจะร้อนมากนะครับ
บอกไว้ในไม้นั่นละ
ส่วนนู้นก็พี่ปานก็
เออเม็ดอัน
ปูกระเบื้องนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
ก็ดีฮะนี่ให้เขาไปลงไว้ทางนี้
ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตาม
ไปลงไว้ในสังกะสี
นะครับ กดไลค์ด้วย ผมก็มีแค่นี้นะครับ ของวันนี้นะครับ ก็ผมขอตัวไปทำธุระก่อนนะครับ ทำหน้าที่ตัวเองให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ สวัสดีครับ
โอ้ย